กราบสวัสดีคนดูทุกท่านกันนะครับผมนะ วันนี้มาแปลกนะ วันนี้จะมาปั๊มไก่นะครับผมนะ ปั๊มวันเดียวนะ ก็เกือบยศเพชรแล้วนะ
All right, let's move out.
บอกเลยปั๊มยาวๆอ่ะ เนี่ยนะปั๊มเรื่อยๆนะครับผมนะ แล้ว EXP เนี่ยเราก็เพิ่มเยอะด้วยนะครับผมนะ ไม่ธรรมดา เนี่ยภารกิจเราก็เสร็จด้วยนะ เวลาน้อยเกินไปปะวะ คนติดตามก็ใกล้100 คนแล้วนะครับผมนะ อยากให้ทุกคนนะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับผมนะ อยู่บ้านก็ไม่ได้ออกไปไหนเล่นแต่ PB นะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมเติมซื้ออาร์คถาวรเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมนะ ใครสนใจที่อยากปั๊มนะ ขั้นต่ำ30 บาทนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ ยาวๆครับยาวๆ
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
จบแล้ว
Red team win.
ดูจาก87 93 เพิ่มเยอะมากเลยนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาทุกท่านกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ